สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก วันนี้ได้รับเกียรติอย่างยิ่ง จาก Makita นะครับ มาเองเลยอันนี้ ชื่อคุณยูนะครับเป็นชาวญี่ปุ่นเป็น ผู้จัดการของ Makita ผู้จัดการคือเป็นผู้จัดการใหญ่ของ Makita อันนี้น้องแจมนะครับก็เป็นพนักงานของ Makita แล้วก็มี หนุ่มหล่อหนุ่มแจ็คมาเข้าเฟรม มาเข้าเฟรมมาเข้าเฟรมถอดแมสถอดแมส นะครับ ก็ได้รับเกียรติ จากทาง Makita นะครับ มาเยี่ยมชมนะครับพร้อมทั้ง จะนำเครื่องมือที่เกี่ยวข้องกับงานไม้ DIY นะครับมาให้ อาจารย์โตเนี่ย ได้ใช้ใน shop ในการสอนทำการเรียนการสอนลูกศิษย์นะครับ แล้วก็บางส่วนเนี่ย เดี๋ยวเราจะ มีโครงการที่เรียนชิ้นงาน ขึ้นมา อย่างน้อยหนึ่งชิ้นนะครับที่เราจะใช้เครื่องมือของ Makita ล้วนๆเลยนะครับไม่มีแบรนด์อื่นแจมเลยนะครับยังไงก็คอยติดตามรับชมนะครับผมจะแนะนำให้รู้จักผู้จัดการของ Makita ประเทศไทยนะครับคือคุณยูอิการาชิ เนาะ
ค่ะ
ครับเป็นชาวญี่ปุ่นนะครับก็อาจจะพูดไทยไม่ค่อยแข็งแรงเดี๋ยวจะให้ทาง คุณยูได้พูดคุยกันครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อยูอิการาชินะคะเป็นคนญี่ปุ่นค่ะตอนนี้เรียนภาษาไทยอยู่ค่ะ <laughs> ก็นี้ อยู่ไทยมาไทยได้อยู่1 ปีค่ะ
ครับคุณยูนี่ ก็กำลังเพิ่งมาทำงานที่ประเทศไทยได้ประมาณ1 ปีกำลังเรียนภาษาไทยอยู่นะครับตอนนี้ภาษาไทยก็ดูแล้วก็แข็งแรงนะ
ยังไม่แข็งแรงค่ะ
<laughs> นะครับก็ยังไงก็ขอบคุณทางคุณยูทาง Makita นะครับที่ให้เกียรติ Platoo Wood Working Shop ของเรานะครับได้ใช้ เครื่องมือแบรนด์ของ Makita และสนับสนุนเราขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากทาง Makita เชียงใหม่นะครับมาเยี่ยมชม shop โดยผู้จัดการ คุณยูนี่เป็น ผู้จัดการสาวสวยจากญี่ปุ่นนะเป็นคนญี่ปุ่นนะครับคือพูดไทยได้นิดน้อยนิดน้อย นะอันนี้แจ็คสุดหล่อนะครับ อันนี้น้อง แจมเนาะ แล้วอันนี้เทพบุตรชื่อ
ฮาร์ดครับ
แล้วสุดหล่อ
ชื่อต้อมครับ
เนี่ย นะครับอันนี้เรามาทานข้าวกันที่ร้านเฮือนห้อมดอยนะครับ ซึ่งเป็นร้านอาหารที่บรรยากาศแบบฟินๆซึ่ง เราพาลูกศิษย์เกือบทุกรุ่นนะครับมากินกันที่นี่ทุกครั้งนะครับ ตอนนี้ อาหารมาลงละนะครับ ก็ เดี๋ยวสักพักก็เริ่มพูดกันไม่รู้เรื่องละ การเจรจาจะเริ่มยุติลง ด้วยการกิน นะครับ เมนูอันนี้เป็นร้านเฮือนห้อมดอยนะครับเป็นร้าน ที่บรรยากาศน่านั่งที่สุดละในละแวก ที่บ้านนะครับเวลาลูกศิษย์ผมมาเรียนที่ไหน หลักสูตรไหนผมจะพามารับประทานอาหารที่นี่ทุกหลักสูตรนะครับ ตอนนี้รถ ของบริษัท Makita นะครับขน เครื่องมือ ช่างไม้นะครับมาสนับสนุนที่ Platoo Wood Working Shop ครับหลังจากที่ คุณยูเนาะ
ครับ
คุณยูแล้วก็ คุณแจมผู้จัดการของ Makita ก็เดินทางกลับไปละที่เราไปรับประทานอาหารกันตอนนี้ก็เหลือฝ่ายภาคสนาม นะครับก็มีคุณฮาร์ด
ครับผม ฮาร์ดครับ ครับผมครับ
คุณฮาร์ด
ฮาร์ดครับ
ครับเป็น รองผู้จัดการ
เป็นเทคนิคดีกว่าครับ
เป็น <laughs> เป็นหัวหน้าฝ่ายเทคนิคของ Makita นะครับก็
<laughs> เทคนิค ครับ
สนับสนุนทาง Makita เนี่ยสนับสนุนเครื่องมือมาหลายชิ้นเลยรอบนี้จัดเต็มคาราเบลนะครับเดี๋ยวให้ คุณฮาร์ดนะครับได้กล่าวอะไรสักหน่อยครับ
ครับ ก็สวัสดีครับ นิทัศน์สิงห์คำนะครับก็เรียกว่าฮาร์ดก็ได้ครับ เป็นเจ้าที่ฝ่ายเทคนิคของบริษัทไทยเส็งนะครับ ก็วันนี้ทาง ไทยเส็งเนี่ยทางเราเนี่ยก็ได้เห็นผลงานของ Platoo Shop นะครับก็ อยากจะ นำเครื่องมือครับมาให้ทาง อาจารย์โตเนี่ยได้ ทดลองใช้งานทดสอบประสิทธิภาพเครื่องแล้วก็ประกอบการเรียนการสอนไปในตัวครับก็ไม่ว่าจะเป็น Impact ครับสอย Impact ขันบล็อกอย่างเงี้ยครับ trimmer เนาะ ตัวทำบิสกิต หรือจะเป็นตัว track saw ครับก็มาพร้อมกับราง 1.5 เมตรจริงๆรางเรามี ผู้ผิดนะครับ 1.4 เมตรครับจะมี
1.4
1.4 1.9 แล้วก็ 3 เมตร ที่เอามาก็มันพกพาง่าย จริงๆมันต่อท่อนได้
ครับทางเจ้าหน้าที่ของ Makita ก็เดินทางกลับไปหมดแล้วนะครับ ที่มาเมื่อเช้าเนี่ยมีสุภาพสตรีสองท่านนะครับท่านหนึ่งเป็นชาวญี่ปุ่นเลยนะครับมาจาก Makita ประเทศไทย Makita ใหญ่ที่ รู้สึกจะอยู่สมุทรปราการหรือไงเนี่ยนะครับ ส่วน ชื่อนั้นชื่อคุณยูนะครับ เป็นชื่อญี่ปุ่นนะเนาะแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็จะเป็นชื่อน้องแจมนะครับเป็นผู้จัดการ Makita เชียงใหม่ในส่วนของโชว์รูมนะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ผู้ชายมาอีก2 3 3 4 คน นะครับก็ขนเครื่องมืออะไรมาเยอะแยะเลยนะครับตอนนี้ก็เดินทางกลับไปหมดละ นะครับเดี๋ยวเราจะมาแจ้งรายละเอียดเลยว่าเขาเอาอะไรมาให้บ้างแต่ตัวแรกก็คือตัว Biscuit Jointer ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง เจาะเดือยแบบบิสกิตนะครับเดือยแบบบิสกิตหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้คล้ายๆใบไม้นะครับแบบนี้ หนา3มิลจะมีทั้งหมด3ไซส์คือเบอร์0เบอร์10แล้วก็เบอร์20นะครับ ตัวบิสกิตตัวนี้จะเป็นรุ่น PJ 7000นะครับ PJ 7000นะ ของ Makita นะครับ เป็นแบบมีสายนะครับ ตัวที่2นะครับเป็น บล็อกขนาด4หุ่นขนาด1/2 นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น DTW 700นะใช้กับถ่าน18 โวลต์นะครับก็เป็นบล็อกเราสามารถที่จะ ใส่ เข้าไปได้เลยแบบนี้นะครับ ก็สามารถใช้กับบล็อกดอกใหญ่ๆได้นะครับแรงบิดขนาดนี้ นะครับ นะ ตัวต่อไป นะครับก็เป็น Impact นะครับ Impact ตัวนี้รุ่นDTD 165 156 DTD 156 นะครับ ก็เป็นไร้สายนะครับให้แบตเตอรี่มา2ก้อนนะครับ5 แอมป์กับ3 แอมป์ นะครับ ตัวนี้ผมมีอยู่แล้วใน shop ตัวหนึ่งนะครับผมมีอยู่แล้วใน shop ตัวนึง ตัวต่อไปเป็นไร้สายเป็น trimmer นะครับ trimmer ไร้สายตัวนี้ใช้กับแบต18 โวลต์เหมือนกัน นะครับ เป็น รุ่น เดี๋ยวนะเป็นรุ่นDRT 50นะครับเป็น trimmer ใช้ดอกเศษ1/4 หุนนะครับเศษ1/4 นิ้ว นะครับตัวนี้ผมมีตัวหนึ่งเซตเดียวกันเลยแต่เป็นแบบไร้เป็นแบบมีสายตัวนี้เป็นไร้สายนะครับก็ใช้กับแบต18 โวลต์เหมือนกันแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนะสวิตช์เปิดตรงไหนเอ่ย อ๋อ นะครับมันจะมีตัว ปุ่มล็อก นะครับปุ่มล็อกถ้าเรากรณีที่จะไม่ให้ใครเล่นก็กดปุ่มล็อกนะครับมันก็จะเปิดไม่ติดถ้าจะเปิดก็จะกดปุ่มล็อกตัวนี้ก่อน นะครับถึงจะเปิดได้ นะครับ ก็จะให้มาพร้อมกับ เสื้อ รวมทั้งหมด4ชุดนะครับเป็นเซตใหญ่เลยนะ แล้วก็มีตัวที่มีสายอีกตัวตัวที่มีสายก็คือตัวนี้นะครับ ก็ใช้กับเซตเดียวกันอันนี้เป็นรุ่น RTO 700C นะครับ ก็มาอยู่ในกระเป๋านะ มากองรวมกันไว้ก่อน นะครับ ตัวต่อไป นะครับก็จะเป็น track saw นะครับ track saw นะของ Makita แต่ตัวนี้เป็นตัวมีสายนะครับตัวมีสายคราวที่แล้วเอาไร้สายมานะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น SP 6000นะครับขนาดใบ6นิ้ว นะครับ ก็ มาพร้อมกับรางขนาด 1.4 เมตรนะ 1.4 เมตร นะครับ ทีนี้รางของ Makita เนี่ย เราใช้ร่วมกับของ Phase 2 ได้นะครับเพราะเป็นรางมาตรฐานเดียวกัน นะครับผมมีราง Phase 2 รางยาวๆเลย ผมมี Phase 2 เนี่ยผมมีราง3ขนาดก็คือขนาด80 เซนขนาดเมตร40 เซน แล้วก็ขนาด2 เมตร 40นะครับ ทีนี้ตัวต่อไป นะครับ ก็คือเครื่องรีดไม้ Makita นะครับเป็นรุ่น 2012 NB นะครับ เป็น planer เนาะ นะครับเป็นเครื่องรีดไม้ของ Makita มาพร้อมกับ hood ดูดฝุ่น นะครับ มาพร้อมกับ hood ดูดฝุ่น นะแต่ท่อดูดฝุ่นเนี่ย มันเป็นขนาดค่อนข้างเล็กกว่า ท่อดูดฝุ่นที่ผมใช้ใน shop ก็ต้อง ทำการดัดแปลงระบบดูดฝุ่นใหม่นะครับนี่ก็คือ อุปกรณ์ทั้งหมดที่ทาง Makita จัดมาให้ผมใช้ในวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณ ทาง Makita นะโดยไทยเส็งประเทศไทยนะครับ ที่เอื้อเฟื้อสนับสนุนอุปกรณ์อ๋อ <laughs> ผมลืมไปพระเอกอีกตัวหนึ่งก็คือโต๊ะเลื่อยนะครับ โต๊ะเลื่อยตัวนี้นะ เป็น โต๊ะเลื่อย รุ่น MLT 100นะครับนะบอกชื่อรุ่นตรงนี้ นะครับ MLT 100นะครับเป็นใบเลื่อยขนาด 10 นิ้วนะครับมาพร้อมล้อนะครับ มาพร้อมล้ออันนี้เหมาะมาก ในการ ไปตัด job site ตัดงานที่หน้างาน นะครับ เดี๋ยวเราจะ มีโครงการที่เรียนชิ้นงาน ขึ้นมา อย่างน้อย1ชิ้นนะครับที่เราจะใช้เครื่องมือของ Makita ล้วนๆเลยนะครับไม่มีแบรนด์อื่นแจมเลยนะครับยังไงก็คอยติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ